สวัสดีครับนะวันนี้ผมก็มาหาตกปลาแถวๆบ้านช่วงนี้โควิดเยอะครับก็ไม่อยากไปไหนไกลวันนี้ก็เอาเจ้า V6S เนี่ยขนาดตัว 2.6 เซนนะครับมา test กับร่องสวนผมเองนี่แหละมาหาปลาช่อนตัวเล็กๆดูว่ามันจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนฝากติดตามรับชมครับ V6S โอเค ส่งไปยาวๆไปเลยลูก Hunter V6S ใช้งานง่ายมากเนี่ยเหมาะมากครับสำหรับปลาตัวขนาดเนี้ยมีฝนเพิ่งหยุดตกก็เลยมาลองตีดู ปลาก็เนี่ยไซส์อย่างเงี้ยเหมาะสำหรับ V6S เลยครับถ้าเป็นตกปลาตัวใหญ่นะใช้ V6 V7 ดีกว่าครับอันนี้ไว้ตกปลาข้างทางตัวเล็กๆความทนทานก็ยังเหมือนเดิมนะนี่ดูผมวัดกระเด็นเส้นสั้นดึงลูกหมุนลงมาปึ๊บใช้ได้เหมือนเดิม Hunter V6S Hunter V6S Hunter V6S V6S โอเคถ่ายรูปครับ ตีย้ำอยู่พักหนึ่งนะครับ ว่าแล้วหมายมันสวยๆตรงเนี้ย นี่ทำมาเพื่อไซส์ขนาดนี้เลย Hunter V6S คันที่ใช้วันนี้นะครับก็เป็นคันโกโลเหมือนเดิมคันโกโล weight 86 ยาว6ฟุต7นะครับสาย PE 2โคนอตพัด โอเคถ่ายรูปครับ Hunter V6S แต่กูไม่ได้เป็นอันนี้กับมึงนะแต่น้ำตาลกูไม่มีเลยในตัว กูแย่ไงก็เลยต้องหยุด แบบไม่มีเลยอะน้ำตาลอะ40เหลือ40 50อะไร20 30อะไรอย่างนั้นอ่ะ
ตอนที่แม่ผมน็อกอะน้ำตาเหลือ13อะ น็อกน้ำลายฟูมปากเลยอะ
ตีไกลเหมือนกันนะเนี่ย เรียบร้อย ตรงไปยาวๆไปเลยลูก ตอนแรกเห็นมันขยับอยู่ทีนึงนะเรียบร้อยนั่นไงทำเป็นเล่น เอ้ยแกะยากอีกกูเอ้ย Hunter V6s วันนี้เราก็มาอยู่กันที่สวนมะพร้าวนะเป็นสวนมะพร้าวผมเองแหละอยู่ใกล้ๆบ้าน นี่ฝนเพิ่งหยุดตกก็เลยมาลองตีดู ปลาก็เนี่ยไซส์อย่างเงี้ยเหมาะสำหรับ V6s เลยครับโอเคถ่ายรูปครับคันที่ใช้วันนี้ก็เป็นคันโกโลเวท86นะ ยาว6ฟุต7แล้วก็สาย P2 โคนอตพัด โอเคถ่ายรูปครับ Hunter V6s เห็นไหมนะ แล้วมองเฮ้ยโอ้โห โอ้โห <laughs> ตัวแค่นี้ก็วัดติดนะครับ นี่ทำมาเพื่อสิ่งนี้เลยปลาข้างทางปีนี้ปลานงปลานาปีนี้ตัวแค่นี้แน่นอน โอเคถ่ายรูปครับ Hunter V6S ความทนทานก็ยังเหมือนเดิมนะนี่ดูผมวัดกระเด็นเส้นสั้น ดึงลูกหมุนลงมาปึ้งใช้ได้เหมือนเดิมโอเคถ่ายรูปครับ Hunter V6S เขาจะเอาตัวนั้นมาตีกินดีใช่ไหมด้วย V ใบ V7 อ่ะ ตีตรงนี้ก็กินเลยน้ำลึกๆอ่ะ วัดเบาๆพอ Hunter V6S ครับ นี่ใช้งานง่ายมากเนี่ยเหมาะมากครับสำหรับปลาตัวขนาดเนี้ย2 ขีด 3 ขีดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวไซส์โลบางทีมันก็วัดติดนะครับแต่ว่า โอกาสที่จะหลุดมันก็เยอะอะครับ ถ้าเป็นปลาใหญ่ให้ใช้เหยื่อตัวไซส์ original ดีกว่าครับเป็น V6 ตัวธรรมดาดีกว่า นี่ถ้าปลาข้างทางตัวเล็กๆอย่างนี้แนะนำเลยครับ V6S โอเคถ่ายรูปครับ บุ๊บ ปลาเปล่าวะ เต็มปากเต็มคำ นี่อันนี้ก็เป็นเวลาใกล้เย็นแล้ว เหมาะมากครับสำหรับปลาตัวขนาดเนี้ยเนี่ย แต่ตัวนี้ก็สัก4 ขีดนะเนี่ย ดีที่ว่ามันอมลงไป ถ้าเป็นปลาไซส์โลครับที่ว่ามันหลุดบ่อยเนี่ยเบ็ดเราเล็กแล้วติดอย่างเงี้ย เวลามันอ้าปากมาจังหวะที่เรา เนี่ยเหมือนเราไปช่วยมันปลดเบ็ดเลยครับมันง้างมันออกแล้วมันก็ฉีกอย่างเงี้ย ถ้าเป็นตกปลาตัวใหญ่นะใช้ V6 V7 ดีกว่าครับ อันนี้ไว้ตกปลาข้างทางตัวเล็กๆ โอเค ฝากผลงานไว้ด้วย Hunter V6S ถ่ายรูปครับ